สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map การสร้าง เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ของเล่นนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เมื่อ เอ้า เดี๋ยว ไม่มากันละครับ อ๋อ กล่อง แล้ว แล้วเขาให้เราไปทำอะไรหรือ นะ นี่ อ่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้า ฮะ ไม่เดินมาหรอ โอ้ นะ นะ อ๋อ ไม่แค่นี้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ยังไม่พอ โอเค คิดตังครับ ก็คือเราต้องผลิตของเล่นเรื่อยๆ โอเค ดิดิดิ เออ แล้ว อีกอันนึง โอเค โอเค นี่นี่เอามาแล้ว ปั๊บ ต่อแถวเลยนะครับ นี่ คิดไป อ่ะ เอาตั้ง อัปเกรดดีกว่า อืม เลเวลสองแล้วเหรอ เออ มันก็ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยแฮะ โอ้ ใส่ได้หกอัน อ้าว แล้วที่เราถืออ่ะ เออ มันอัปเกรดตัวเองได้ไหม อัปเกรดตัวเอง มีอะไรก็ไม่รู้ อัปเกรด นี่สองพัน อืม อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ โอเค อ่ะ เพื่อนี่ครับ อ่ะ มีคนนึง โอเค อ่า แล้ว เอ้ย ผิดอัน ปึ๊บ นี่ นี่ โอเค อ่ะ ตอนนี้มันกลับได้ละ โอ้ อ่ะ ยังไม่พอ ยังไม่พอ โอ้ย เหนื่อย โอ้เหนื่อย ทำไมต้องเดินไปเดินมาด้วยเนี่ย นี่ เออ โอ้โห สามร้อยสอง โอเค ปึ๊บ นี่ แล้วก็ว่าง หยิบไปเร็วจริง นี่ โอ้โห ดีมาก คือ เออเดี๋ยวนะ ข้างนอกอะไรอ่ะ อ๋อ ที่จอดรถ เออ ลืมไปแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่ามันจะอัปเกรดตัวเองได้ไง ที่สูงขึ้นนี่คือ อ๋อ นี่ไง โอ้โห ราคาตั้งสองพัน เออ สงสัยเราต้อง นี่ ปึ๊บ อ่ะ โอเค นี่ หกอัน แต่ถือได้แค่นี้ <laughs> ปก ทำไมอ่ะ ทำไมมันถือได้แค่นี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ปึ๊บ กลับบ้านละ โอเค อ่ะ เหมือนเดิมครับ เออ นี่ ปึ๊บ โอเคได้คนละสาม อ่ะคนละสามเหมือนกัน บางคนแบบจ่ายเงินละ อ้าวเหลือแค่อันเดียว คิดเงินครับ นี่ กดสุดท้าย อืม ต้องให้ได้สองพัน ถ้าสองพันใครจะไปมีจ่ายอ่ะ เอ้ยผิดอัน ปึ๊บโอเค นี่ครับ โอเค คนนี้อีก เออ คนนี้ต้องเอาสามอัน มับ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ วืบ นี่นี่นี่ อ่า ชั้นล่าง จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ วืบ โอเค อ่ะ รอช้านิดนึงนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ อ่ะ ได้เงินมาละ โอ้ ดีแล้วจะได้ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องลำบากเดินไปเดินมา นี่ครับ อ่ะ ฮึบ อืม โอเค ยังไม่พอใช่ไหมครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย หนึ่งพัน หนึ่งพันสิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค A deli delivery ฮะ delivery ฮะ เออ อ๋อ โห ต้อง โห เราต้องรีบนะเนี่ย โอ้โห ไม่งั้น โอเค อ่ะ ได้สามละ ต้องส่งประมาณกี่ครั้งเนี่ย โอ้ โอเค ปึ๊บ ปั๊บ นี่ โอเค อ่า แล้วก็นี่ มาเก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ อีกห้า อีกห้าอัน อีก อีกห้ากล่อง โอเค อีกสามอัน เสร็จนี่ได้เงินมาเพิ่มเยอะเลย โอ้โห ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อันนี้ยังหกอยู่เลย ขอดึงอัน โอ้โห ได้มาตั้งสองเลย เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ เออ เอามือหนึ่งถือกล่อง อันนึง อันนึงก็ไม่ได้ นี่ครับ โอเค อ่า อันนี้ใส่ได้เจ็ด อันนี้สี่ อ่ะ นะ ปึ๊บ โอเค คือทำไมหายไปเยอะจัง อ๋อ แคชเชียร์อยู่ นี่ อ๋อ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่ อ่ะ ขอบคุณครับ อืม นี่ อัปเกรดไปหนึ่งชั้น ตอนนี้สามชั้นแล้ว นี่ครับ เอาเงินก่อน อ่า โอ้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อย แค่เมื่อยมือเฉยๆ ครับ โอเค ใช้เวลาทำนานมากเลยนะครับทุกคน ลูกค้าครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทางเรากำลังผลิตอยู่นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เราใส่ให้เต็มไปเลย เฮ้ย ดีไหมทุกคน โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปุ้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ เออเดี๋ยวนะ นี่เราถือสามอันเหรอเนี่ย แอร์สามมันอยู่มั้ง อ่ะสอง เก็บบั๊กหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ มา นี่ได้เงินมาแล้ว อ่ะ แล้วจะมัวรออะไรก็ไปเติม อ่ะ มืบ บ๊ายบายครับ